ตำนานผีไม่มีหน้า โนเปราโบ ผีไม่มีหน้าเป็นปีศาจโยไคตามความเชื่อของชาวญี่ปุ่น ผีชนิดนี้มีลักษณะเหมือนมนุษย์ทุกประการ แต่ไม่มีใบหน้า ไม่มีตา ไม่มีจมูก ไม่มีปาก เป็นแต่เพียงหน้าเกลี้ยงๆคล้ายไข่ มีผู้คนคาดคะเนว่าผีไม่มีหน้านั้นคือมูจินะ เป็นภาษาญี่ปุ่นโบราณที่ใช้เรียกตัวแบดเจอร์และตัวแรคคูน หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าทานุกิ เชื่อว่าสัตว์ชนิดนี้สามารถแปลงกายได้ มันจะแปลงกายเป็นผีไม่มีหน้า เพื่อข่มขู่ให้มนุษย์กลัว หรือเพื่อไล่มนุษย์ให้ออกจากพื้นที่อยู่อาศัยของมัน โอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งแล้ว ผีไม่มีหน้านั้นขึ้นชื่อมาก เรื่องการหลอกหลอนให้ผู้คนหวาดกลัว แต่มันไม่ทำอันตรายใดๆ คนญี่ปุ่นเชื่อว่า มุจินะมักจะแปลงกายเป็นคนมาอยู่ใกล้ๆ ให้เหยื่อคุ้นชิน แล้วจึงโชว์หน้าเตียนโล่ง ไม่มีตาไม่มีปากและไม่มีจมูก เพื่อหลอกเหยื่อให้ตกใจหนีไป ในปีโชวะที่ 4 ในเมืองเกียวโต โอ้ย ชอบชวนออกมาดึกๆจริงๆเลย อ้าว ก็คนมันหิวนี่ ถ้าได้ข้าวปั้นสัก2 ลูกนะ คืนนี้ก็หลับสบายอ่ะ เพิ่งกินมื้อเย็นเสร็จเมื่อกี้อ่ะ <laughs> โอ้ย คนแปลกนะ ไม่เคยเห็นเลย ลุงครับ สะพานนิโจโอฮาชิไปทางไหนครับ ทางนี้ละถูกแล้ว เฮ้ยโนเประโบ เฮ้ยหนีแล้วหนีแล้ว โอ้ยหนีอะไรคะคุณ ผมเห็นโนเประโบนะครับ หน้ามันเนี่ยเรียบกลมเหมือนไข่เลย แล้วมันก็กระโดดตะปบกลางตัวผมเลย อุ๊ย ดูที่ชุดคุณสิ มีขนอะไรติดเต็มไปหมดเลย ใช่ ฉันเคยได้ยินคนแก่บอกว่าพวกมูจินะน่ะมันแปลงตัวมาล่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่ฉันเคยได้ยินที่นากาเงียวคุบอกว่าโนเประโบน่ะมันสูงตั้ง2 เมตรแน่ อ้ายจริงเหรอแก งั้นก็วิ่งสิคะคุณผู้ชายรออะไรไป อ้าวแล้วไม่กินข้าวปั้นแล้วเหรอ โอ้ยข้าวปั้นข้าวปั้นอะไรล่ะแก ฉันลดความอ้วนไป เรื่องเล่าลือเกี่ยวกับผีไม่มีหน้านี้ถูกเล่าในโอซาก้าและในจังหวัดอื่นๆใกล้เคียง มีเรื่องเล่าของชาวประมงจอมขี้เกียจที่วางแผนจะไปจับปลาที่บ่อปลาคาร์ฟหลวงใกล้ปราสาทเฮอังเกียว ฮะ จับปลาที่บ่อปลาคาร์ฟหลวงเหรอ ไม่ได้นะ บ่อน้ำนั้นน่ะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แถมยังอยู่ใกล้กับสุสานด้วยพี่อย่าไปเลยนะฉันขอร้อง โอ้ยก็เพราะทุกคนคิดอย่างเจ้านี่แหละปลามันถึงได้ล้นบ่อขนาดนั้นตัวเบ้อเริ่มโอ้ยใครจะไปโง่เชื่อ ถ้าจับมาได้นะขายรวยเลยล่ะ แต่ปลาที่นั่นนะเป็นปลาศักดิ์สิทธิ์นะฉันไม่กล้ากินหรอกนะพี่นะอย่าไปจับเลย โอ้ยถ้าเจ้าไม่กินนะคะก็จะกินเองไปละ เฮ้ยพวกผู้หญิงนี่มันช่างงมงายจริงๆเลย ชาวประมงออกจากบ้านเดินมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำ อ๋อดึกดื่นป่านนี้แล้วจะไปไหนล่ะ ว่าจะไปหาจับปลาซะหน่อยน่ะ โอ้ยไปจับปลาที่บ่อศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะ ระวังจะโดนอาถรรพ์เขาล่ะ โอ้ยเอาอีกละ อยู่เฉยๆเถอะลุง เดี๋ยวฉันจะเอาปลามาฝากรอที่นี่แหละ โอ้ยไอ้นี่นี่ ต้องเจอดีเขาสักวันหนึ่ง ชาวประมงมิได้ฟังคำทัดทานเขายังเดินมุ่งหน้าไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีใครกล้ามาจับก็ดี อย่างนี้ปลาก็เพียบ <laughs> โอ้ยปลากระโดดเต็มไปหมดเลยพรุ่งนี้รวยแน่นอน ท่านเจ้าคะ โอ้ยตกใจหมดเข้ามาไม่ให้ซุ้มให้เสียงเลยหนู ข้าขอร้องล่ะอย่าตกปลาในบ่อนี้เลย บ่อน้ำนี้เป็นบ่อศักดิ์สิทธิ์ข้าขอร้องล่ะ โถแม่หนูเอ้ยเจ้าก็งมงายกับเขาไปด้วยเหรอเนี่ยแล้วถ้าข้าจะตกปลาในนี้ล่ะเจ้าจะทำยังไง ก็ทำอย่างนี้ไงล่ะ <laughs> ว้า กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วไม่จับแล้ว ชาวประมงวิ่งหน้าตั้งกลับบ้านโดยด่วนด้วยความหวาดกลัว เปิดประตูเปิดประตู มีอะไรเหรอจ๊ะพี่ ขนบไประโบนะสิหน้ามันเนี่ยไม่มีลูกกระตาไม่มีจมูกไม่มีปากเลยน่ากลัวมากๆเลย หน้ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ว้ายกลัวแล้วนี่เมียฉันก็เป็นด้วยแล้วเนี่ยโอ้ยไปแล้วเว้ย และเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของผีไม่มีหน้า คือมูจินะแห่งถนนอาคาสกะ มีชายคนหนึ่งซึ่งเดินอยู่บนถนนอาคาสกะ เพื่อมุ่งหน้าไปยังเอโดะ โอ้ยอากาศหนาวจริงๆเลย เอ๊ะนั่นผู้หญิงที่ไหนมายืนอยู่ตรงนั้นน่ะ มืดก็มืดเปลี่ยวก็เปลี่ยว อันตรายมากเลยนะเนี่ย เจ้าเป็นอะไรหรือมายืนร้องไห้ทำไมมืดๆคนเดียวมันอันตรายรู้ไหม เอ้าทำไมเงียบล่ะไปข้าจะพาเจ้ากลับบ้าน ว้ายทำไมไม่มีหน้าล่ะเนี่ยโว้ย ไหนบอกว่าจะช่วยข้าไง กลับมานี่ กลับมา เฮ้ยใครจะกลับมาแล้ว ไปทางไหนแล้วเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าวว่ายังไงล่ะพ่อหนุ่มวิ่งหนีอะไรมาล่ะหน้าตื่นเชีย โอ้ยก็ผมเจอนกเประโบะนะสิครับที่เนินเขาคุณนิสกะน่ากลัวมากเลยหน้ามันไม่มีเลยมันโล่งๆเหมือนไข่เลยครับ โอ้ยใจเย็นๆเคยมีคนเล่าให้ลุงฟังเหมือนกันว่าหน้าตามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เรื่องเล่าของผีไม่มีหน้านี้เกิดขึ้นในสมัยเอโดะ นอกจากเรื่องนี้แล้ว ยังมีเรื่องอื่นที่ถูกเล่าขานเกี่ยวกับผีไม่มีหน้าอีกมากมาย อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง World of Legend โลกแห่งตำนาน จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากเรานะคะ